วันนี้เรามาแนะนำอาหารเหนือกันนะเจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครรู้จักไส้ปลาพักบ้างคะ มันเป็นอาหารเหนือนะคะ ไส้ปลาพักเหมือนไข่ปลาส้มหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ
ไข่ปลา
เห็นไหมเราเอามารวมกันค่ะ เอาไส้ปลาพักกับไข่ปลาส้มอะค่ะ เอามารวมกัน เราไปทำสุกก่อนนะคะ ตอนนี้ใส่ไมโครเวฟก่อน ทำให้สุกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาออกมาจากไมโครเวฟค่ะ นำออกมาปรุงข้างนอกนะคะ เครื่องปรุงเราก็ม
กระเทียมนะเจ้าส่วนผสมกระเทียมแล้วก็อันนี้เป็น
ีตะไคร้ซอยนะคะ ข่าสับ
ข่า
กระเทียมซอย แล้วก็พริกคั่ว
อันนี้ต้นหอมผักชี พริกแห้งคั่วพริกแห้งคั่ว บุบนะคะก็คือประมาณบุบไม่ต้องละเอียดมากก็คือบุบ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  ที่โขลกไว้นะคะ
มันน่วมมันน่วม
ใส่
ดำดำ
ตะไคร้
ตัวจะเอาน้ำพริกอีก
กระเทียม ข่านะคะ ผงชูรส ใส่ผงชูรส ต้นหอมซอย ก็มะเขือคืนซอย ผักชี คนให้เข้ากันแล้วเราก็ใช้พริกแห้งที่คั่วแล้วนะคะโรยหน้า หน้าตามันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ รสชาติก็ขมขมขมเค็มๆหน่อยๆกินกับข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มกับข้าวเหนียวค่ะ ก็คือคล้ายๆปลาร้าค่ะแต่ว่ามันจะขมๆหน่อย เพราะขมอาจจะเกิดจากไส้ปลาหรือขี้ปลา นะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะทานกับผัก แก้มนะคะ